เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ไหนชีต้า
เราอยู่ที่เซ็นทรัลครับทุกคน
เซ็นทำไมเราถึงอยู่ที่เซ็นทรัลมันปลดล็อกไม่ใช่
เพราะว่าเขาปลดล็อก
เอาไว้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  เอายัง
อะไร
อ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่
ที่
เซ็นทรัล
ใช่วันเรามาทำอะไรกันเราทำอะไร
ชลบุรี
เรามากินข้าวกันเพราะว่าวันนี้เราไม่มีถ่ายคลิปแต่ที่ถืออยู่คืออะไรคือถ่ายคลิปเหมือนกันใช่
ใช่คือถ่ายคลิปคนละแบบ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือน vlog เล็กๆของเรานะคะในการมากินข้าวครั้งนี้ใช่ไหมชีต้า
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราแบบว่า ถึงร้าน
กินกันเลย
จริงแต่เราก็สั่งอาหารสั่งอะไรก่อนนะคะ
ไป ตอนนี้นะครับเราก็กำลังแจกจ่ายอาวุธนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ตะเกียบธรรมดานะ
เพราะมันใส่ไข่อุ้ย เล่นอะไรเนี่ย
ทุกคนห้ามเล่นตามนะคะมันเจ็บตัว เฮ้ยมีใครมา ใครมา
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครมา
ตอนนี้เราก็มากินชาบูนะคะเราได้สั่งน้ำดำกับน้ำใสไปแล้วก็เราจะมาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรมั่งไปดูกัน
ไม่เขาไม่ตี ทุกคนครับตอนแรกนะครับเราสั่งน้ำใสกับน้ำดำมาใช่ไหมแต่ตอนนี้จะแยกไม่ออกแล้วว่าไหนน้ำดำน้ำใสเนี่ยดูดิ เนี่ยเหมือนน้ำดำหมดเลยครับทุกคนจริงๆอ่ะคิดว่าอันเนี้ยเป็นน้ำใสนะครับทุกคน
เอาล่ะทุกคนเราก็ได้มีสมาชิกหนึ่งคนมาเพิ่มนะคะ
โอ้ผักมาแล้ว
เนี่ยค่ะเราได้ผักมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่ผักลงไปในหม้อ
ไม่หักหน่อยเหรอเนี่ย
เออว่ะ
ใส่เป็นไฟ
โอ้โหโอ้โหจบแล้ว
เออว่ะ
โอ้โห
เออก็ว่าแล้วทำไมเขาให้มาใหญ่จัง
แล้วดูใส่ดิ โอ้ ผิดพลาด
ลืม
อร่อยมากเลย ว่าแล้ว
โอ้ยร้อนเลย
อร่อย
อีตาคิดว่า
โดนบังคับพูดเหรอ
เยี่ยม ไหนชิวเร็ว
ขิงเมื่อกี้ที่ขิงกินแบบนี้ปะ
เป็นไงบ้าง
น่าจะสุกแล้วแหละ
อร่อย
ทุกคนครับ ตอนนี้เราเกิดปัญหาครับทุกคน เกิดความ โลภมากลาภหาย เอ้ย โลภมากลาภเฮ้ย
ถูกแล้ว
โลภมากลาภหายครับทุกคน
ไม่เกี่ยวอะไรกับลาบหาย
ดูทุกคน
ทุกคนดูดิเราสั่งมาเยอะเกินไป ใครเป็นคนสั่งครับทุกคน
โยนความผิดให้อีกได้ทุกคนดูนิสัยเป็นอย่างนี้กันอะ
ก็ไม่มีอยู่ดีขิงก็เขียนไปว่าอย่างละห้าอย่างละห้า
แต่ก็อยากให้คนได้กินอิ่ม
ไม่ได้อิ่มจะกินกันหมดเหรอ
ไม่หมด ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อิ่มกันแล้วครับ
เราได้ทำการกินถาดแล้วก็กินทั้งหมูในนี้ไปแล้ว อีกนิดนึงเราจะแทะหม้อกัน แต่ว่าตอนนี้เราอิ่มอยู่ เดี๋ยวเรารอแทะหม้อ
เดี๋ยวเราก็เขาบอกว่าไม่มีเวลาจำกัดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเตียงมาปูนอนตรงนี้เลยนะครับ
เสือก็พอเตียงแบกยาก
เออใช่แล้วมีหมอนข้าง นี่ครับ มีแอร์ด้วย แอร์ฟรีๆเลย
จริง
โคตรเย็นไปปีเอาที่นอนไปนอนกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปก๊อปอ๋อแป๊บนึง <laughs> คนละเรื่องคนละเรื่อง
เดี๋ยวเราไปหาที่นอนนอนกันดีกว่า คือแบบกินไม่ไหวแล้วอะ
ใครอยู่ข้างหลังอะ ใครอยู่ข้างหลังอะ
ก็ใครที่อยากให้พวกเราเนี่ยไปกินร้านไหนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์
แชร์
แล้วกดอะไร
กด จับตะไคร้
ให้พวกเราด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ